แต่เหมือนยังอยู่
เนาะ แสบตามไม่มีแรงปวดเมื่อยกรุงเทพเจ็บเท้า ร้อยยี่สิบเอ็ด
ใกล้แล้วจัน
โหยเฮียมันก็ว่ากูใกล้ตลอดเลยไอ้สัตว์
จานใกล้ไง
กูละใกล้มวยแล้วตอนเนี้ย พวกมึงเอาฟุ้งฟิ้งออกหมวกกันน็อกไม่ไม่ใช่เฮียอะไรเนี่ย
คาดผม
ตาก็แสบมากเลยลืมตาไม่ขึ้น
เหรอ เอามามามา หลับตา อิติปิโสภควายมะราชาโนทเวศออกมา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 อี แสบเหลือเกินมันก็น่าแสบอยู่หรอก ไป มาจากไหนเนี่ยอีฮอ มึงเราเจอแล้วนี่หว่าลืมไป ทำไมล่ะคราวนี้กูไม่ให้โอกาสแล้วนะ จะเจาะแม่งออกให้หมดแต่ตีให้ดิ้นเลย ทำไมไม่ออกล่ะ ทำไมไม่ออก ไป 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 เจ็บก็ออกสิอีฮา สะเวสะสะเวสะพุสะเวสะพุสะไป สะสะหาวิสะเวสะพุสะเวสะพุสะไป ไป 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 ออกไม่ออก แล้วเจ็บก็ออกสีฮะเด็กเลยยิบหาย จะได้จบจบสิ้นสิ้นไปไป ออกไป ไปไม่ไป เจ็บอะไร มึงมานี่กูขอชุดใหญ่ อืม ไงไอ้ดื้อ ออกไม่ออก กูไม่ให้มึงนอนด้วยเนี่ยมึงจะไปไม่ไป เจ็บก็ไปสิ มึงต้องการอะไร เปลี่ยนที่ตีบ้าง ต้องการอะไร กูบอกมาสิเจ็บอะ ต้องการอะไร แล้วต้องการอะไรไอ้ผีดื้อฮะ เออ เมื่อไหร่มึงจะไป ไปไหมวันนี้
ไปไป
ไปตลอดแหละไอ้สัตว์ไปไหม
ไป
ไปแน่นะ
ไป
มึงจะไปไหนบอกกูก่อน
เจ็บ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 
มึงอยากไปไหน
โอ้โอ้ไปเกิดไปเกิดไปเกิด
ฮะ เกิดแน่นะคราวนี้ไอ้สัตว์แม่งก็จะส่งไป จะส่งลงหม้อเนี่ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ไม่อยากลงหม้อ
ไม่อยากลงหม้อนะ
ไม่อยากลงหม้อ
หม้อนี้ไม่ใช่หม้อนี้นะไอ้สัตว์หม้อต้มยำด้วยไอ้สัตว์จับแดกแม่งเลย ไปเปล่า
ไป
ไปเกิดนะ แน่นะคราวนี้ แน่นะ มีกี่ตัวในตัวเนี้ยมีกี่ตัว มีกี่ตัว ออกไม่ได้หรอกเพราะกูดึงอยู่ไปนะ ไปเกิดคราวนี้ยอมจริงเปล่า
ยอม
ยอมจริงไม่จริง
ยอมแล้ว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 
ไปนะถึงเวลาของมึงแล้วไอ้ห่า
เจ็บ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 
กูบอกเขาเนี้ยหลับตาทำจิตเป็นสมาธินะไอ้ผีนะ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะอย่าได้จองเวรร่างนี้เลยนะรู้ไหมอย่าได้จองเวรร่างนี้เลยนะ
ไปแล้ว
ไปนะถ้าเกิดถามว่าเคยทำบุญให้ใครนะ
กลัวแล้ว
ทำบุญให้กูพยมนะไปเกิดจริงๆนะไปเกิดนะไปผุดไปเกิดซะนะถึงเวลาเมื่อนะไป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 นะมารับไหมมารับนะดวงวิญญาณนะดวงวิญญาณนะที่อยู่นะ สำนักวิมานแห่งอสูรแห่งนี้นะรับออกไปนะรับออกไปนะรับออกไปรับออกไปรับออกไปนะรับออกไปนะ ไปนะไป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  ไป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  ไปไป ไป แหมไอสัตว์มองตาก่อนไปเกิดอีเฮีย อืม เออเว้ยไอเฮีย อืม
วันนี้แสบตามากเลย
แสบตามากเลย
ลืมตาไม่ขึ้น
กูลืมตาไม่ขึ้นไอสัตว์เอาน้ำมนต์ไม่อาบก่อนแล้วมาดูตามึงอีห่าไปเชิญ ปวดหัวกูวันนี้ มาตั้งแต่ผี กัมอะไรผีเวียดนามเจอคนบ้าอะไรไม่รู้ เอามาสักยันต์มาก่อนออกก่อนอย่าเพิ่งมา ดูตาเหมือนกับเหมือน